สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับผมนิวเล่าหมดนะครับผมอยู่ในบรรยากาศนอกบ้านซะบ้างนะ จะได้ทำให้คนดูไม่เบื่อกับฉากเดิมๆวันนี้เราจะเล่าเรื่องง่ายๆกันครับ ด้วยหัวข้อที่ว่าทุกวันนี้ผมใช้ เอ ไอ ทำอะไรบ้าง โดย เอ ไอ ในที่นี้เนี่ยเป็น เอ ไอ พื้นฐาน basic เลยครับ ใช้ได้ง่ายแล้วมันฟรีด้วยนะ โดยที่ผมจะพูดถึง สอง โมเดลด้วยกัน นั่นคือ Google Gemini แล้วก็ ChatGPT นะครับ ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้ Subscription หรือว่าจ่ายเงินเพื่อใช้บริการใดๆทั้งนั้น ผมใช้เวอร์ชันฟรีมาโดยตลอด แล้วผมรู้สึกว่าไอ้เวอร์ชันฟรีมันก็ไม่ได้แย่ครับ คือมัน support งานของผมได้สมบูรณ์แบบเลยครับ และผมก็ยังแยกไม่ออกนะ ว่าจ่ายตังไปแล้วมันจะเก่งกว่ายังไง ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเล่าถึงประสบการณ์นะครับ แล้วก็รวมไปถึงไอเดียที่ผมได้ใช้งานในทุกๆวัน หากใครกำลังหาข้อมูลพวกนี้อยู่เนี่ยก็อาจจะไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ และผมขอให้คุณผู้ชมช่วยคิดตามหน่อยแล้วกันว่า สิ่งที่ผมกำลังเล่าให้ฟังอยู่เนี่ยสรุปสุดท้ายแล้ว ผมควรจ่ายค่า service ให้กับค่ายไหนดี เออ จะเป็น ChatGPT ก็ดี หรือจะเป็น Google Gemini ก็ดี หรือจะมีค่ายอื่นๆ ที่คุณผู้ชมอยากจะแนะนำก็ดีครับ พูดคุยเข้ามาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอาล่ะ เรื่องแรกนะครับ ผมจะพูดถึง เอ ไอ ทั้งสอง Service โดยที่มันเป็นเรื่องใหม่กับผมมากๆ ก็คือผมเขียนโปรแกรมไม่เป็นเลย คือผมเพิ่งรู้จักคำว่า Python เนี่ย ตอนที่ผมเรียนจบมหาลัยเท่านั้นเอง รู้จักในที่นี้คือรู้จักในนามว่ามันยาก แล้วเราไม่เคยเรียนมา ผมเองอ่ะเรียนวิทย์คณิตตอนมปลาย แล้วก็มาเข้าสื่อสารมวลชน เห็นไหมครับว่ามันไม่ใกล้เลยกับคำว่าคอมพิวเตอร์หรือคนที่เป็น programming หรือการเขียนโค้ดใดๆไม่ใกล้เลยครับ ถึงแม้ว่าผมอาจจะเคยไปเรียนวิศวะคอมพิวเตอร์อยู่ประมาณ สอง สัปดาห์ แต่นั่นก็ยังไม่เข้าสู่คอร์สเขียนโปรแกรมสักน้อย <laughs> ผมอยากจะเขียนโปรแกรมง่ายๆในโน้ตบุ๊กด้วยไอเดียว่าผมอยากจะให้มันเป็นโปรแกรมที่โชว์เปอร์เซ็นต์แบตตลอดเวลา โดยที่เราไม่ต้องคลิกเข้าไปในไอคอนแบตได้ไหมอ่าผมก็ไปไกด์ให้กับ ChatGPT แล้วก็ Gemini เนี่ยแข่งกันช่วยกันเขียนนะครับ ความแม่นยำความเสถียรความ perfect ของโค้ดตรงใจมากที่สุดเนี่ยผมยกให้ ChatGPT ครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ผม prompt คำสั่งไปด้วยคำสั่งง่ายๆ ที่เหมือนมนุษย์เราพูดคุยกันเนี่ย ChatGPT จะแปลความออกมา และให้ coding ที่แม่นโดยที่ไม่มี error เลย ไม่ได้บอกว่าในฝั่ง Google Gemini มันมันไม่ฉลาดนะ แต่อาจจะรู้สึกได้ว่าเหมือน Gemini มันเดามากไปอ่ะ มันช่วยเดานู่นเดานี่เดาผิดเดาถูก มันเสียเวลาคนแบบไม่เก่ง coding อ่ะ คือพอเราไม่รู้ว่ามันให้โค้ดอะไรเรามา เราเลยงงครับ แต่ในฝั่งของ ChatGPT เนี่ย เขาจะให้โค้ดมาแบบทีเดียว แล้วเราก็ลองเอามาเซฟใส่ใน Notepad เป็นนามสกุล พี วาย อ่ะ แล้วเราเอาไป run เฮ้ย มัน run ได้เลยว่ะ แล้วเราก็ไปปรับแต่งอยากได้ดีไซน์แบบไหนเราบอก ChatGPT สุดท้ายเราก็จะได้โปรแกรมมาโปรแกรมหนึ่งที่ตรงกับไอเดียผมเลย สามารถบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้ ผมได้แชร์ไอเดียนี้ลงไปใน Facebook ผมเอง แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะโปรแกรมฟรีๆเนี่ยทุกวันนี้เหมือนไม่มีใครทำส่วนใหญ่จะเสียตังค์เพิ่มไปเช็คใน Microsoft Store ได้เลยครับ เพราะว่าฟีเจอร์พวกนี้หลาย ๆ แอป หลาย ๆ โปรแกรมเขาจะคิดเงินประมาณ สามสิบ หรือไม่ก็ ห้าสิบ บาทเลยประมาณนี้ ซึ่งผมมองว่ามันจิ๊บจ้อยไป เราลองเขียนด้วยตัวเองดูบ้าง เฮ้ย มันใช้ได้ พอสร้างโปรแกรมเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งค่าใน Startup เปิด Windows มาปุ๊บเนี่ย โปรแกรมนี้จะเด้ง run ทันที ตบมือให้เลยครับ นี่คือความสามารถของ เอ ไอ ที่ผมไม่จำเป็นต้องรู้อะไรเลย ผมแค่ guideline แล้วมันก็ทำออกมาให้ การที่โปรเจกต์นี้มันเสร็จได้เนี่ย ผมมีพื้นฐานจากการเขียน เอช ที เอ็ม แอล กับ พี เอช พี แล้วก็ ซี เอส เอส เบื้องต้นนะ ผมก็พยายามจะเข้าใจโค้ดบางส่วนได้ รู้บางเรื่องแล้วก็ช่วยปรับแต่งมัน ตัวเลขบางอย่างบางตัวแปรอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนมันได้อะไรเงี้ย เข้าใจด้วยตัวเองพื้นฐานได้ โอเค เอาล่ะ part แรกคือลองใช้ เอ ไอ เขียน Python ซึ่งนั่นไม่เกี่ยวกับงานผมเลยครับ <laughs> งานของผมคืออะไร ผมทำ YouTube แบบ full time ผมเป็น Content Creator รีวิวทดสอบสินค้า ซึ่งนั่นคืองานหลักผม คราวนี้เข้าสู่ part ของคนที่เป็น Content Creator คล้ายๆกับผมบ้างดีกว่า เอ ไอ ในที่นี้ช่วยอะไรได้บ้างอะผมใช้ เอ ไอ ในการคิดชื่อคลิป คิดคีย์เวิร์ด คิด description คิด hashtag เอ้ยคุณนิว ถ้าคุณใช้ขนาดนี้แสดงว่าคลิปที่คุณนำเสนอมาไม่มีความเป็นคุณเลยเหรอ ไม่ใช่ครับ ผมใช้ เอ ไอ ในการแค่ guideline เราอยากรู้ว่าชื่อคลิปที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ช่วยคิดหน่อยประมาณ สิบ หัวข้อ แต่ผมไม่ได้ไปเอาไอ้สิบ หัวข้อนั้นมาใช้เลย ผมเอามาปรับแต่งครับ คล้ายๆว่าเราหาไอเดีย เราก็จะมาใส่ความคิดของผมเองเข้าไปอีกว่าเฮ้ยเนื้อหาที่เรานำเสนอมันเป็นประมาณนี้นะ เราเอาไปเข้าเอาไปยำเอาไปรวมกับ สิบ หัวข้อที่ เอ ไอ ให้มาได้ไหม นั่นแหละครับย่นระยะเวลาได้ การที่เราหาไอเดียจาก เอ ไอ เนี่ยมันคล้ายๆกับการ brainstorm กับเพื่อน แต่ทุกวันนี้เนี่ยช่องของผมเองไม่ได้มีทีมงานเยอะ ผมทำงานกันแค่คน สอง คนเท่านั้นเอง การจะหันไปหาคนที่แบบปรึกษาได้ในเรื่องเดียวกัน มันค่อนข้างจะยาก เพราะว่าเราอาจจะต้องโทรไปหาคนอื่น เราอาจจะต้องแชทไปหาคนอื่น เราปรึกษา เอ ไอ ดีกว่าครับ ไม่ลำบากใครด้วยเนาะ ซึ่งมันสามารถสานต่อไปในเรื่องของการทำการตลาดได้ไง พอเรารู้ชื่อคลิปแล้ว เรารู้ description แล้ว เราให้ เอ ไอ ช่วยคิดแคมเปญโฆษณาให้หน่อย ช่วยคิดกลุ่มเป้าหมาย ช่วยคิดเกี่ยวกับหัวข้อ เกี่ยวกับคำค้นหาของแคมเปญนั้นๆอะไรประมาณนี้มันสานต่อได้ครับ จากการที่เรา prompt เอ ไอ ให้ทำความรู้จักคลิปวิดีโอของเราก่อน พอเขารู้แล้วว่าเราพูดอะไรในคลิป อันนี้คือคำถามและ และ เอ ไอ รู้ได้ไงว่าเราพูดอะไรไปในคลิปวิดีโอบ้าง ความสามารถนี้เนี่ยผมใช้บ่อยในฝั่งของ Google Gemini เพราะว่า Google Gemini มีการเชื่อมต่อไปยังแพลตฟอร์มอื่น แต่มันเป็นคือแพลตฟอร์มของเขาเองนั่นแหละ ก็คือ Gemini ไปยัง YouTube มันคือค่ายเดียวกัน มันคือเครือเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา prompt อะไรบางอย่างที่เป็น ยู อาร์ แอล เกี่ยวกับ YouTube เขาจะเด้งไปยังใน service YouTube อัตโนมัติ แล้วเขาก็จะไปเหมือนเปิดดูอ่ะ เปิดดูเลยว่าในคลิปนี้พูดอะไรบ้าง แต่เขายังไม่เก่งมากขนาดที่ว่าเขาสามารถอ่านคำพูดจากปาก หรือใช้การฟังเสียงแล้วก็หาข้อมูลโดยอัตโนมัติเขายังไม่เก่งขนาดนั้นครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า YouTube เองก็ inspiration มาจากแอป TikTok ก็คือใครที่ทำคอนเทนต์ใน TikTok เนี่ย อัพคลิปไปปุ๊บ สักพักหนึ่งซับไตเติลมันจะขึ้นแบบอัตโนมัติ นั่นแหละครับ YouTube ไปดึงความเก่งกาจนี้มาแล้วก็มาใส่ในแอปตัวเอง ชัดอ่ะเขาไปลอกมา ถ้ามันเก่งจริงทำไมมันไม่ทำนานแล้วถูกต้องป่ะ ตอนนี้ YouTube ก็มี Auto Generate Subtitle พอมันมี Auto Subtitle ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเขียนข้อความให้เราอัตโนมัติเวลาเราพูดอะไรไปใช่ไหม จะเปิดจะปิดก็ได้ในฝั่งผู้ดูเขาเลือกได้อะนะ ในฝั่ง เอ ไอ เนี่ยก็จะไปดึงข้อมูลตรงนี้มาเหมือนกันครับ กลายเป็นว่า เอ ไอ ไม่ต้องอ่านจากปาก แล้วก็ไม่ต้องฟังจากเสียง แต่ไปดึงข้อความมาจาก Auto การ Generate Subtitle ง่ายมากเลยทีนี้ เอ ไอ ก็สามารถเอาข้อมูลไปทำอย่างอื่นต่อได้จากคลิปวิดีโอที่เราป้อนลงไป โคตรเจ๋ง ซึ่งความสามารถนี้ในฟังก์ชันของ ChatGPT อาจจะไม่เก่งเท่าครับ อาจจะมีการไปดึงข้อมูลจากที่อื่นมารวมๆปนๆกัน เพราะว่าในฝั่ง จี พี ที เนี่ยเขามีการตรวจสอบคำตอบของเขาด้วยการรวบรวมเอาทุกๆ Input มาตอบเรา ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่เก่งครับ เป็นการยืนยันคำตอบของ เอ ไอ ก็ถือว่าดี แต่ความต้องการของเราคือเราต้องการแค่หนึ่ง Input คือจากคลิปเราเท่านั้น ซึ่งในฝั่งของ Google Gemini ก็กลายเป็นว่าตอบสนองเรื่องนี้ได้มากกว่า อ่ะ เรื่องถัดมาครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าผมใช้ เอ ไอ ในการช่วยยืนยันหน่อยว่าหน้าปกที่เราออกแบบเนี่ยมันดีมากพอยัง เคยไหมครับ คนที่แบบต้องออกแบบโปสเตอร์ออกแบบโพสต์ใน Facebook ออกแบบหน้าปกแบบผมเองเนี่ย เวลาเราทำไปใน Photoshop ทำไปใน Canva เนี่ยเราก็ไม่สามารถสรุปได้สักทีว่าเท่าไหร่ถึงจะพอ เมื่อไหร่ถึงจะหยุดได้สักที แค่นี้ก็เป๊ะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราไม่มีเพื่อนนั่งข้างๆ ไม่มีคนในแผนกช่วยกันตัดสิน เราก็ไม่รู้ว่าต้องหยุดเมื่อไหร่ เราก็เลยเอาหน้าปกที่เราทำได้ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เซฟออกมาแล้วก็ส่งให้ เอ ไอ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าหน้าปกนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ให้คะแนนเราหน่อย และมีส่วนไหนที่ต้องปรับปรุงบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ไอเดียครับว่าเฮ้ยหน้าปกนี้เนี่ยมันควรแก้ไขส่วนไหน ฟอนต์ขนาดโอเคไหม การจัดวางแสงสีเป็นอย่างไรและสรุปออกมาสุดท้ายเราได้คะแนนเต็ม สิบ เท่าไหร่ ซึ่งในฝั่งนี้เองผมจะไปใช้บริการของ ChatGPT ล้วนเลยครับ ผมจะไม่ให้ Gemini มันช่วยผมคิดหน้าปก เพราะว่ามันค่อนข้างมั่วครับ บางที Gemini มันค่อนข้างพูดเอาใจเราอะ่ะ มันแบบมันคิดว่าเราเป็นนายที่ดีสำหรับมัน มันก็เลยให้คะแนนเราแบบเว่อร์ๆทุกอย่างคือดีไปหมดเลย เราไม่ต้องการสิ่งนั้นครับ เราต้องการความดุดันความเดือดแบบพี่หลุยเจีย เขาชื่อพี่อะไรวะ <laughs> ที่อยู่ในสงครามส่งด่วนน่ะ พี่ที่มันโหดๆอ่ะ เราอยากได้ความโหดแบบนั้นแบบดิบๆอ่ะ เออ คือถ้ามันไม่ดีคุณซัดมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในฝั่งของ ChatGPT นั้นมีความจริงใจให้มากกว่าครับ เขาก็บอกเรามาตรงๆเลย ตรงนี้ไม่ดี ตรงนี้ไม่เด่น ตรงนี้ปรับแก้นะ คะแนนที่ให้มาก็สมครับ สมความเป็นจริงอ่ะ คือถ้ามันห่วยจริง เจ็ดจุดห้า คะแนนก็ได้มาแล้ว แต่ถ้ามันดีจริง เก้าจุดห้า คะแนนก็ได้มาแล้วเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่าในฝั่งของการช่วย guideline หน้าปกเนี่ย ผมคาดหวังกับ ChatGPT มากกว่า ถามว่าเฮ้ยเวลาเราให้ เอ ไอ ช่วยเนี่ย เราไปขโมยผลงานมาหมดเลยหรือเปล่า ผมสำหรับผมผมว่าไม่นะ เพราะว่าสิ่งที่ผมได้จาก เอ ไอ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามเนี่ย มันคือไอเดียที่เขาบอกเราเป็นเทคอะเป็นข้อความเท่านั้น ผมไม่ได้ใช้ เอ ไอ ในแบบเฮ้ย เอ ไอ เราอยากได้หน้าปกแบบนี้สินค้าคืออันนี้อยากเขียนข้อความอันนี้ทำให้หน่อย ผมเคยให้มันทำแล้วครับ หน้าผมก็ไม่ใช่หน้าผม ข้อความที่มันเขียนก็ไม่ใช่ภาษาไทย หลุดตกหล่นสระพยัญชนะมั่วไปหมด เขียนมั่วไปหมด และสินค้าที่อยู่ในรูปก็ไม่ใช่ของลูกค้าผม <laughs> เอาเป็นว่ามันคือการ guideline ครับ ออกไอเดียให้เราแล้วเราไปทำต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ ไอ ก็ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าทำให้เราทุกอย่างอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมมักจะใช้ เอ ไอ ในการช่วยคิดช่วยทำช่วยปรับแต่ง ก็คือเวลาตอนที่เราเขียน guideline ในการจะรีวิวสินค้าอะไรประมาณนึงเนี่ย ผมจะไม่ทำสคริปต์เต็ม ไม่รู้ว่าช่องอื่นทำเหมือนผมหรือเปล่านะ แต่นี่คือตัวผมเอง ผมทำแบบนี้มาหลายปีแล้วแล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคนะ มันบ่งบอกถึงความเป็นตัวตน แล้วก็ได้ใช้สมองของเราออกมาพรั่งพรูในตอนที่เราได้นึกคิดนะสิ่งเวลานั้น ผมก็เลยใช้วิธีการเขียนแค่หัวข้อ guideline คร่าวๆว่าอ่าเรื่องสีประมาณนี้นะอ่าคอนเซปต์ของเขาเป็นประมาณนี้นะอ่ารอบเครื่องเขามีดีไซน์ประมาณนี้นะ เขียนหัวข้อเอาไว้นะหน้าจอเป็น ขอเปลี่ยนมุมกล้องหน่อยนะครับ เพราะว่าผมวางไว้ตรงคอนโซลหน้ารถแล้วกล้องมันร้อนมันถ่ายต่อไม่ได้ <laughs> ถ่ายในรถครั้งแรกอะนะกล้องมันร้อนนะเออเลี่ยงไม่ได้จริงๆโอเคกลับมา คือผมจะ guideline หัวข้อไว้อ่าพูดต่อจากเดิมนะครับเออแล้วคำถามคือในเมื่อคุณคิด guideline ด้วยตัวคุณเองแล้ว แล้วคุณจะให้ เอ ไอ ช่วยอะไร สิ่งหนึ่งเลยที่ผมไม่เก่งก็คือคำเชื่อมครับคำเชื่อมจากหัวข้อนี้ไปยังเรื่องนี้ไปยังเรื่องนี้ไปยังเรื่องนี้เนี่ยผมจะเชื่อมด้วยคำว่าอะไรดี ซึ่งถ้าสังเกตจากคำพูดผมที่ใช้ในทุกๆคลิปอ่ะผมพยายามจะหลีกเลี่ยงคำซ้ำครับคำที่มันต้องใช้วนทุกครั้งอ่ะเออมันมันมันมาบ่อยเกินแล้วมันก็จะหลอนหูคนดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามจะเอาคำเชื่อมที่มันแตกต่างกันเอามารวมอยู่ด้วยกัน ซึ่งผมก็จะส่งเอา guideline ทั้งหมดทุกบรรทัดที่ผมได้ร่างเอาไว้เนี่ยส่งให้ เอ ไอ เอาไปช่วยปรับแต่งให้หน่อย ถ้าเกิดว่าผมใช้ ChatGPT ในการช่วยเหลือเนี่ย ChatGPT มันมีหลักเหตุผลเยอะแยะไปหมดแล้วครับ และมันก็จะไปเอาข้อมูลจากที่อื่นมาผสมปนเปกับเนื้อหาที่เราเขียนขึ้นมันเอง มันเลยกลายเป็นว่าอ้าวแล้วข้อมูลตรงนี้ไปเอามาจากไหน แล้วข้อมูลตรงนั้นน่ะถูกต้องหรือเปล่า บางเนื้อหาที่ผมรีวิวเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ยังไม่เปิดเผยจากที่ใด ๆ บนโลกใบนี้เลยครับ มันเป็นข้อมูลลับที่จะพูดถึงในวันเดียวกัน ก็คือยกตัวอย่างเป็นงานเปิดตัวมือถือแล้วกัน ทั้งบนโลกของเราเนี่ยจะพูดพร้อมกันในวันเดียวกัน เวลาอาจจะเหลื่อมกันนิดนึง ซึ่งนั่นจะทำให้ เอ ไอ ไม่ได้รู้ข้อมูลที่ถูกต้องล่วงหน้าครับ เพราะว่าข้อมูลที่ถูกต้องจริงๆ ยังไม่มีใครโพสต์บนอินเทอร์เน็ตเลย นั่นกลายเป็นว่า ChatGPT อาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะว่า ChatGPT ชอบไปดึงข้อมูลมาจากที่อื่น อ้าว งั้น Google Gemini น่าจะเหมาะหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะเน้นใช้ข้อมูลที่เรา prompt เข้าไป ที่เราป้อนเข้าไปเท่านั้น ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา prompt หรือว่าเราป้อนคำสั่งอะไรเข้าไปด้วย ให้ใช้ข้อมูลที่เราให้ไปเท่านั้นมันก็ได้นะ ต่อท้ายเข้าไปหน่อย มันก็จะทำงานคล้ายๆกันแล้ว คือใช้ข้อมูลจากเราเองเท่านั้นอะไรประมาณนั้น คราวนี้ครับสิ่งที่ผมมองว่าผมยังไม่ได้ใช้ความสามารถของ เอ ไอ แบบเต็มความสามารถเลย ถ้าผมสมัคร Subscription รายเดือนรายปีไป เหมือนผมขาดทุนนั่นก็คือ ผมไม่ได้ใช้ เอ ไอ ในการสร้างรูป หรือว่าสร้างวิดีโอเลยสักเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเห็น ChatGPT ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีความสามารถในการช่วยสร้าง รูปภาพที่เป็นแนวอนิเมะจิบิอะไรประมาณนั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็น free plan ก็คือไม่จ่ายตังค์อ่ะ คุณจะสร้างได้วันหนึ่ง สี่ห้า รูป ซึ่งผมมองว่าเฮ้ยความสามารถนี้น่าสนใจว่ะ แต่ผมไม่ได้ใช้บ่อยไง มันเป็นแค่การสร้างมีม สร้างรูปภาพตลกๆ ส่งให้เพื่อนอะไรเงี้ย แต่ถ้ามาใช้จริงๆจังๆเนี่ยผมว่าผมเองน่าจะยังไม่เหมาะ แล้วก็ยังไม่คุ้มค่ากับเงินที่จำเป็นจะต้องจ่าย ถ้าในฝั่งของ Google Gemini อย่างเงี้ย ก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ครับ ก็คือเอ่อ Google Veo หรืออะไรสักอย่าง เพื่อนผมเนี่ยที่เป็นอาจารย์ทุกวันนี้กำลังจะขึ้นเป็นรองผู้อำนวยการและเป็นอาจารย์อยู่นู่นอ่ะ อยู่ที่ประจวบเนี่ย ส่งเขาเขาเขาเรียกว่าอะไรว่าคูปองเหรอคำเชิญชวนแล้วกัน เขาให้ผมลองใช้ Google Veo หรือที่เรียกว่า Gemini Pro เนี่ยฟรีไปเลย สี่ เดือน อ่ะผมก็เลยลองสมัครไปใช้ครับ เพราะว่ามันฟรีไง แต่เดือนที่ ห้า นี่จ่ายตังค์ ผมยกเลิกล่วงหน้าไว้แล้ว เพราะว่าผมลองใช้แล้วก็ยังไม่เหมาะ เพราะสิ่งที่ผม prompt ไปเนี่ย ผมอาจจะเป็นคน prompt ไม่เก่ง ทั้งๆที่ผมเป็นคนอธิบายละเอียดแล้วนะ อยากได้คลิปวิดีโอประมาณนี้ ภาพแบบนี้ ระยะกล้องประมาณนี้ ความไกลประมาณนี้ subject ในฉากเป็นยังไง ผมก็ลองใช้ครับ อยากเอาภาพพวกนั้นมาประกอบคลิปรีวิวเหมือนกัน เพราะบางสถานการณ์เนี่ยเราถ่ายทำจริงๆไม่ได้ อยากจะได้คลิป เอ ไอ มาช่วยหน่อยอะไรประมาณนี้ สิ่งที่ได้ก็ไม่ตรงกับไอเดียที่อยากต้องการเลย <laughs> ผมก็เลยลองไปสมัครอีกสอง service ครับที่นิยมใช้กันมากเลย ก็คือมีของ Kling เอ ไอ ใช่ไหม การ generate ต่อครั้งอาจจะราคาสูงหน่อย แล้วก็จำเป็นจะต้อง prompt อย่างละเอียดไม่งั้นก็ไม่ตรงใจเลย ซึ่งผมก็สมัครใช้บริการไปครับ ไม่ได้ถูกเลย แล้วก็รู้สึกว่าก็ยังไม่ตรงใจอยู่ดีว่ะ คือวิดีโอที่ได้เนี่ยมันไม่ใกล้เคียงกับไอเดียที่ต้องการเลย อย่างวันก่อนผมทำนิวเล่าหมดในเนื้อหาที่เกี่ยวกับเน็ตบ้าน True ใช่ไหม ผมต้องการภาพที่เป็นสายไฟเบอร์ออปติกแล้วหักตรงกลางเห็นไฟแสงสีแดงๆมันติดขึ้นอ่ะ ผมก็ไป prompt ใน Kling เอ ไอ ปรากฏว่าได้ภาพอะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> โคตรมั่วเลย คือผมอาจจะไม่เก่งแล้วก็เรียนรู้มาน้อยครับ จริงๆมันอาจจะเก่งแหละ แต่ผมใช้ไม่เป็น เราแปะโป้งอ่ะตรงนี้ไว้ก่อน แต่ก็มีอีก service หนึ่งที่ผมไปจ่ายตังค์มาเพิ่มนะครับ ก็คือ PicVerse มันน่าสนใจตรงที่มันจะมี preset ให้เล่นเต็มไปหมดเลย คือเป็นแค่คลิกอ่ะ แล้วก็ใส่ภาพลงไป ใส่คลิปสั้นๆลงไปแล้วเดี๋ยว เอ ไอ ไปทำต่อ ซึ่งอันนี้ใช้ง่าย แล้วผมก็ subscription ไปแล้วรายเดือน ราคาถูกกว่า Kling เอ ไอ เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้อง prompt เยอะ เดี๋ยวมันไปจัดการเอง เพราะว่าคุณเลือก preset มาแล้วไง น่าจะได้ใช้บ่อยมากกว่าสำหรับผมเองนะ สำหรับคนอื่นอาจจะต้องไปดูว่าคุณจะใช้ทำอะไร ยังไม่ได้ข้อสรุปอยู่ดีว่าผมควรจะใช้ เอ ไอ ตัวไหนในการช่วย generate insert บางอย่างที่ผมต้องการ แต่ผมเห็นแว่วๆมานะว่าตอนนี้มี Google เอ ไอ Studio ใช่ไหม ซึ่งยังไม่ได้ศึกษาเลยอะว่ามันฟรีหรือว่ามันจ่ายตังยังไงแล้วมันฉลาดแค่ไหน แต่เห็นว่า Google Veo เวอร์ชันสามอะที่มาใหม่และยังไม่เปิดให้คนไทยใช้เนี่ย อันนั้นน่าฉลาดกว่าเหมือนจริงมากกว่า แต่ผมเห็นคอนเทนต์ TikTok บางคนเขาก็ไปใช้ Google Veo สามแล้วนะ ไม่รู้ว่าเขาไปใช้ได้ยังไง เพราะว่าตามเงื่อนไขผู้ให้บริการเขาบอกว่าไทยยังไม่รองรับไม่ใช่เหรอ หรือหรือผมไม่รู้อะไรบางอย่างอันนี้ผมก็ยังงงอยู่นะ เอาเป็นว่าใน part ของการใช้ เอ ไอ สร้างวิดีโอ ผมยังไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เลย เดี๋ยวขอเวลาศึกษาเพิ่มเติมอีกนิด แล้วก็อาจจะมี part สองสำหรับคลิปนี้แล้วกัน อ่ะแล้วก็เรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมมองว่าเฮ้ยอันนี้โคตรมีประโยชน์เลยและฟรีด้วยนะ คุณฟังดีๆเลยใครที่เป็น Content Creator ที่ทำคลิปลง YouTube อ่ะ มันมีปลั๊กอินอันนึงแนะนำซึ่งอันนี้ผมหาเอง ปลั๊กอินอันเนี้ยเขาทำหน้าที่ในการดึงข้อมูลจากคลิป YouTube ของเราไปใส่ไว้ใน AI ซึ่งมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งครับ เมื่อเราลงปลั๊กอินนี้เสร็จเนี่ย มันสามารถกดปุ่มเลือกโมเดล AI อะไรก็ได้ และให้โมเดลนั้นช่วยสรุปออกมาเป็นสิ่งที่เราต้องการ เช่น หลาย ๆ คนอาจจะกำหนดว่าช่วยสรุปคลิปนี้ให้หน่อยออกมาเป็น หก paragraph อันนี้เราตั้งค่าล่วงหน้าได้ แต่กรณีของผมเนี่ยผมจะ set up มันจะเด้งไปหน้าของ Gemini และเขาจะพิมพ์อัตโนมัติครับ โดยคำสั่งที่ผม prompt เอาไว้ล่วงหน้าก็คือ ช่วยสรุปคลิปนี้ออกมาเป็น time stamp ให้หน่อย เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราทำ time stamp เราต้องพิมพ์เองว่านาทีนี้ถึงนาทีนี้พูดถึงหัวข้ออะไร นาทีนี้คือหัวข้ออะไร นาทีนี้คือพูดเรื่องอะไร ซึ่งมันเสียเวลาคนทำงานครับ ผมก็เลยใช้ AI ในการจัดการให้หมดเลย ปลั๊กอินเนี้ยฟรี แล้วก็ Google Gemini ก็ฟรี ซึ่งตอนนี้ time stamp ที่อยู่ในคลิปวิดีโอ YouTube ของผมก็กลายเป็นว่าแทบจะมีทุกคลิปในคลิปใหม่ๆแล้วครับ เวลาอัปโหลดคลิปใหม่ปุ๊บเนี่ย รอให้ทาง YouTube เนี่ยมัน auto generate subtitle ก่อน แล้วเราค่อยไปสั่งให้ไอ้ปลั๊กอินตัวเนี้ยไปบอก Google Gemini ให้สรุปเป็น time stamp ง่ายไหมครับ ฟรีทั้ง สอง บริการลองไปหาโหลดกันได้ เอาล่ะ ผมน่าจะทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้นะครับ ถือกล้องนานแล้วก็เมื่อยเหมือนกัน อ่ะ เปลี่ยนมุมซะหน่อย <laughs> เออ เป็นครั้งแรกที่ถ่ายในรถนะ เออ ผมเตรียมอุปกรณ์มาน้อยไป รู้งี้น่าจะเอาตัวดูดกระจกมาดีกว่า จะได้ไม่ต้องถือ เอาไว้ว่าคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ กับไอเดียแล้วก็ประสบการณ์ที่เราปรับใช้เอา AI ใกล้ตัวฟรี แล้วก็เข้าถึงง่าย แล้วก็เรียนรู้ไม่ยาก เอามาช่วยทำงานอะไรบางอย่าง อ้าว มาแล้ว เอามาช่วยทำงานอะไรบางอย่างที่เป็นการย่นระยะเวลา และก็เป็นการช่วยออกไอเดีย คือเราไม่ใช่ใช้ AI ในการแบบให้เขาทำให้เราทั้งหมดอ่ะ แต่เป็นการช่วยคิดหน่อยดิ เอ่อ ช่วยหาข้อมูลหน่อยดิ ช่วยสรุปให้หน่อยดิ คือแค่นี้เองนะครับ ถือว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องผิดศีลธรรมอ่ะ คือบางคนคิดว่าการใช้ AI ทำงานเป็นเรื่องที่แบบไม่ดี หรือเป็นเรื่องที่ไม่สมควรไม่เหมาะ เหมือนมันไม่ใช่ตัวคุณ เหมือนมันไม่ใช่ความคิดของคน คือผมมองว่ามันคือเครื่องมือช่วยเหลือ ช่วยย่นระยะเวลารูปแบบหนึ่งอ่ะ เหมือนกับที่คุณซื้อรถเพื่อที่จะไปถึงปลายทางได้เร็วขึ้น ดีกว่าคุณเดินไป กลายเป็นว่าเราใช้ตัวช่วยตรงกลางเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายหรือสำเร็จได้เร็วมากกว่า แค่นั้นครับ คิดอย่างนี้มันก็ไม่ถือว่าแย่นะ เพราะว่าตั้งแต่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นน่ะ เป็นการให้ AI ช่วยเหลือครับ ใช้คำว่าเป็น assistant ไม่ได้ใช้มันเป็นลูกน้อง ใครที่มีแนวคิดประมาณไหน มี tool มีเครื่องมืออันไหน มีเว็บอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับ เอ ไอ แล้วปรับใช้ในงานของคุณได้ หรือการทำงานของคุณกับผมมันใกล้เคียงกัน ลองแนะนำเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์ ผมคิดว่าความรู้ส่วนนี้เนี่ยแลกเปลี่ยนกันก็ดีครับ เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนอกจาก เอ ไอ ก็น่าจะเป็นพวกเราด้วยกันเองนี่แหละ <laughs> ขอบคุณท่านที่ติดตามชมครับ ขอบคุณท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ ขอบคุณท่านที่ช่วยแชร์คอมเมนต์เข้ามาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีนิวเล่าหมดครับ ขอบคุณท่านจริงๆ อ่ะไปแล้วครับ สวัสดีครับ วายสองมือไม่ได้นะ ต้องถือกล้องไม่งั้นกล้องร้อนนะมันตากแดด เอาเป็นว่าไหว้ชดเชยแล้วกันอ่ะสองข้าง